ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ channel วิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวัน โดยมีผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เพื่อนๆครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 3 พฤษภาคม 2564 ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ ผมฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe และก็กดแชร์ ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆ จะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆ จากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยครับ ก่อนอื่นเลยครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกที่ติดตามอาจารย์ที่ห้อง VIP นะครับเมื่อคืนก็เช่นเคยครับ อาจารย์ให้ VIP นะครับ VIP กินเต็มนะครับ ยินดีกับสมาชิกทุกท่านด้วยครับ ใครที่อยากติดตามอาจารย์นะครับที่ห้อง VIP หรืออยากได้คู่บอลแบบ VIP ก็ add ไลน์กันมาที่ kendokoty789 ได้เลยครับ ที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้ว เพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้นะครับ ท่านก็จะได้เข้ากลุ่ม VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ หรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์นะครับ หรือเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์ ก็ add ไลน์ไปที่ @copa789 ได้เลยครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ เพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมานะครับ ท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษ และโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยครับ add กันเข้าไปเยอะๆเลยครับ หรือใครจะติดตามอาจารย์ที่หน้า Facebook ก็ add friend กันไปที่ Ken Dokoty ครับ ที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้า หรือใครจะติดตามที่หน้าแฟนเพจของอาจารย์ ทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันครับ หรือทีเด็ดหลังโกล์ครับ อาจารย์ก็จะลงข่าวสารฟุตบอลนะครับ ตารางการแข่งขันฟุตบอล และผลการแข่งขันฟุตบอลลงไว้ที่นี่ทุกๆวันครับ กดติดตามกันเข้ามาเยอะๆเลยครับ สำหรับทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันครับ วันนี้อาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ2คู่ 2 ตัวเช่นเคยครับ วันนี้ สำหรับคู่แรกวันนี้นะครับ เป็นการพบกันระหว่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับ พบกับวูล์ฟแฮมตันครับ ตารางการแข่งขันของทั้งคู่ที่ผ่านมานะครับ เจ้าบ้านเวสต์บรอมวิชนะครับ ลงเตะมาแล้ว 33 นัด ชนะ 5 เสมอ 10 แพ้ 18 ได้ 30 เสีย 64 มี 25 คะแนน รั้งอันดับ 19 ของตารางขณะนี้นะครับ ส่วนทีมเยือนวูล์ฟแฮมตันลงเตะมาแล้ว 33 นัด ชนะ 11 เสมอ 8 แพ้ 14 ได้ 32 เสีย 45 มี 41 คะแนน รั้งอันดับ 12 ของตารางขณะนี้ครับ ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่ที่ผ่านมานะครับ เจ้าบ้านเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทีมเยือน ชนะ 2 แพ้ 3 ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาแล้วครับ เราย้อนไปดูสัก 5 นัด เป็นเวสต์บรอมเสมอวูฟ 1-1 วูฟชนะเวสต์บรอม 3-1 เวสต์บรอมชนะวูฟ 2-0 วูฟแพ้เวสต์บรอม 1-5 และครั้งสุดท้ายที่เจอกันก็เป็นวูฟแพ้เวสต์บรอม 2-3 ครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ครับ เจ้าบ้านเวสต์บรอมวิชผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ อาจารย์มองว่าฟอร์มของพวกเขาดูเริ่มจะกระเตื้องขึ้นมาบ้างแล้วเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเกม 4 เกมหลังสุด ในลีกนะครับพวกเขาเก็บชัยได้ถึง2เกมด้วยกันและแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นก็ถือว่าดูดีขึ้นมาบ้างนะครับช่วงนี้ ส่วนทีมเยือน ผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นผลงาน อาจารย์มองว่าก่อนหน้านี้นะครับ ที่มีชนะมา2เกมติดก็เริ่มจะดูดีขึ้นมาบ้างแต่ว่านัดล่าสุดนะครับที่เปิดบ้านแพ้เบอร์ลี่มายับ 4-0 ดูไม่ได้เลยทีเดียวนะครับเกมนั้นถือว่าฟอร์มแย่มากครับ และวันนี้นะครับวูฟเองต้องบุกมาเยือนเวสต์บรอมวิชนะครับที่กำลังดิ้นรนสุดตัวเพื่อที่จะให้ตัวเองนะครับอยู่รอดในฤดูกาลนี้ให้ได้จึงดูแล้วว่าไม่ง่ายแน่ๆครับวันนี้สำหรับทีมเยือนวูฟแฮมตัน ส่วนเลทเปิดมาวันนี้นะครับ ให้เสมอวูฟครับอยู่วูฟเสียน้ำ 9-3 อยู่รองเวสต์บรอมวิชได้น้ำ 1-0 นะครับราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลงก็ขอฟันธงไปที่ให้ลองเวสต์บรอมวิชไปดีกว่าครับวันนี้เจ้าบ้านเวสต์บรอมวิชนะครับกำลังดิ้นรนหนีตาย สู้สุดชีวิตนะครับถึงจะมองว่าโอกาสเริ่มมีน้อยลงทุกทีนะครับแต่พวกเขาก็ต้องเต็มที่ทุกนัดไว้ก่อนคะแนนทุกคะแนนตอนนี้มีค่ามากครับจึงมองว่าเวสต์บรอมวิชไม่แพ้แน่ๆครับวันนี้วูฟเองก็แทบจะลอยตัวแล้วด้วยนะครับในฤดูกาลนี้จึงมองว่าแรงจูงใจน่าจะอยู่ที่เวสต์บรอมวิชเยอะมากกว่านะครับแต่สถิติที่ผ่านมานะครับ3นัดหลังที่เจอกันก็เป็นเวสต์บรอมวิชที่เป็นฝ่ายเก็บชัยได้ทั้งหมด3นัดรวดเลยนะครับวันนี้อาจารย์จึงมองว่าอยู่เจ้าบ้านเวสต์บรอมวิชไปดีกว่าครับคู่นี้ สำหรับคู่ที่2วันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างเบอร์ลี่นะครับพบกับเวสต์แฮม ตารางการแข่งขันของทั้งคู่ที่ผ่านมานะครับ เจ้าบ้านเบอร์ลี่นะครับลงเตะมาแล้ว33นัดชนะ9เสมอ9แพ้15ได้30เสีย45มี36คะแนนรั้งอันดับ16ของตารางขณะนี้ครับส่วนทีมเยือนเวสต์แฮมลงเตะมาแล้ว33นัดชนะ16เสมอ7แพ้10ได้53เสีย43มี55คะแนนรั้งอันดับ5ของตารางขณะนี้ครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้งคู่ที่ผ่านมานะครับเจ้าบ้านเบอร์ลี่ครับชนะ2แพ้3ส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดของทีมเยือนชนะ2เสมอ1แพ้2ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมานะครับย้อนไปดูสัก5นัดครับเป็นเวสต์แฮม ชนะเบอร์ลี่ 4-2 เบอร์ลี่ชนะเวสต์แฮม 2-0 เบอร์ลี่ชนะเวสต์แฮม 3-0 เวสต์แฮมแพ้เบอร์ลี่ 0-1 และครั้งสุดท้ายที่เจอกันก็เป็นเวสต์แฮม ชนะเบอร์ลี่1-0ครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ครับ เจ้าบ้านเบอร์ลี่นะครับผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นอาจารย์มองว่าก่อนหน้านี้นะครับฟอร์มของพวกเขาดูว่าแย่แพ้มา3นัดติดๆแต่ว่านัดล่าสุดนะครับที่เพิ่งบุกไปถล่มวูฟมาได้ถึงถิ่น 4-0 ถือว่าเข้าตากรรมการเลยนะครับนัดนั้นดูแล้ววันนี้มีกำลังใจขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าบ้าน ส่วนทีมเยือนเวสต์แฮมผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น อาจารย์มองว่าก่อนหน้านี้นะครับ ฟอร์มของพวกเขาดูจะมีดีอยู่บ้างนะครับ แต่ฟอร์มหลังๆมานี้ดูว่าแผ่วๆลงไปมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะ 6 เกมหลังสุดในลีก พวกเขาเก็บชัยมาได้เพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นเองนะครับ แถม 2 นัดล่าสุด พวกเขาก็เพิ่งแพ้มา 2 นัดติดต่อกันอีกด้วยนะครับ จึงมองว่า น่าจะส่งผลต่อกำลังใจไม่มากก็น้อยเลยนะครับ วันนี้ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้เวสต์แฮมนะครับ เป็นต่อปป-5 ป-85 ต่อกับได้น้ำ95 ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ลองเบอร์ลี่ไปดีกว่าครับ วันนี้ถ้าเทียบเรื่องแรงจูงใจนะครับ อาจจะมีด้วยกันทั้งคู่ เจ้าบ้านเองก็ต้องการอีกเพียงแค่ไม่กี่คะแนนเท่านั้นนะครับ ก็ จะการันตีนะครับ การอยู่รอดต่อไปในฤดูกาลนี้แล้วด้วย จึงมองว่าวันนี้เต็มที่แน่ๆครับ ส่วนทีมเยือนเองก็ต้องการคะแนนเพื่อลุ้นโควต้าบอลถ้วยยุโรปอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามองกันจากฟอร์ม ตอนนี้นะครับ เจ้าบ้านน่าจะมีภาษีกว่าครับ ยังไงคิดว่าเบอร์ลี่ไม่น่าแพ้ครับ วันนี้ดีไม่ดีพลิกชนะเก็บ 3 แต้มเต็มได้เลยครับ จึงให้ลองไปดีกว่าครับ คู่นี้ สรุปผล 2 ตัวครับ ที่วันนี้อาจารย์ให้นะครับ ก็คือให้ลองเวสต์บรอมวิชและให้ลองเบอร์ลี่ไปครับ รับทรัพย์แน่นอนครับวันนี้ ก่อนจบคลิปอย่าลืมนะครับ ใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากเข้ากลุ่ม VIP บวกของอาจารย์นะครับ ก็แอดไลน์ไปที่ @kendokoty789 ได้เลยครับ เพียงท่าน ทำตามกติกาของอาจารย์ให้ไว้นะครับ ท่านก็จะได้เข้ากลุ่ม VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ หรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์นะครับ หรือเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์ ก็แอดไลน์ไปที่ @copa789 ได้เลยครับ ที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้ว เพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมานะครับ ท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและโปรโมชั่นพิเศษมากมายครับ แอดกันเข้าไปเยอะๆเลยครับ สำหรับวันนี้ทีเด็ดบอลหลังโกรายวันผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ